อำเภอภูซาง ครับเอาการนำโดย อำเภอเมือง คณะสงฆ์จังหวัดของเขตร่มเลยนะครับ ต่อมา อำเภอครับ ป้ายนำขบวนนะครับอำเภอปง ครับเพื่อความ เป็นธรรมยตาขอนิมนต์ทุกรูปนะครับสวด อิติปิ ปีในวันที่ 4 เมษายน 2568 นี้นะครับ ครับนิมนต์เดินเป็นแถวนะครับมีการบันทึกภาพและถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ทุกท่านก็นิมนต์ไปด้วยนะครับ อำเภอแม่ใจก็มีหลวงพ่อท่านพระครู สิริจันทประโชตินะครับเจ้าอำเภอแม่ใจพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอแม่ใจ ก็ขี่ท้ายขบวนนะครับ ในวันนี้คณะสงฆ์จังหวัดพะเยา ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยามีหลวงพ่อท่านพระครูสุภัทรพรหมคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาพระเดชพระคุณพระเมธีวชิรคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยานะครับในการนำขบวนคณะสงฆ์ ซึ่งคณะสงฆ์ก็ประกอบด้วย9อำเภอได้แก่คณะสงฆ์อำเภอเมืองคณะสงฆ์อำเภอเชียงคำ คณะสงฆ์อำเภอภูกามยาวคณะสงฆ์อำเภอภูซานโยมสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันน้อมนำเครื่องสักการะ น้อมถวายเป็นมหาสังฆเถระบูชา เนื่องในโอกาสที่เดชพระคุณ สามีติกรรมในเทศกาลเข้าพรรษาในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้ นำขบวนเครื่องหลังจากที่เราเข้าไปถึงยังโดม ปรมิตร ห้องพัก ของพระสงฆ์อาพาธที่โรงพยาบาล บริเวณด้านหน้านี้ ครับ ครับ ถวายสักการะในพระเดชพระคุณหลวงปู่ ตาสักการะในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพญาณ นิมนต์กล่าวบูชาพระรัตนตรัยครับผม ทุกรูปพนมมือ ต่อจากนั้นก็เป็นท่านที่ปรึกษา ต่อด้วยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอขึ้นสู่ นิมนต์นะครับ พระมหาเถระดังมีรายนามต่อไปนี้ขึ้น เยา หลวงพ่อท่านพระครูสุพัฒนพรหมคุณ รองเจ้าคณะ หลวงพ่อท่านพระครูสุวรรณธรรมนิวิฐ รองเจ้าคณะอำเภอดอกคำใต้